ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุมังคะเลปราชิตาบัลลังเกสีเสปรมิอุปเลภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทัง ธรรมจาริสุภรักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปรักขินานิกัตตวานรพันตเถปรักขิเนพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทโธธัมโมสังโฆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ปกปักรักษาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมั่งมีสีสุข แคล้วคลาดปลอดภัยพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเทวังเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคล เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีหน้าที่การงานการเงิน ขอให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์นาเมติจงสำเร็จนาชาลีติจงสำเร็จพุทธคุณธรรมคุณสังคุณนะโมพุทธายะนะมะพะทยาภัคสะปัญญาคานะเมตินะเมตินะชาลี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 ติพุทโธธัมโมสังโฆยะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
วันนี้ก็มีญาติธรรมมาทำบุญ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัน ก็หลายท่านพอสมควรค่ะ ตอนเช้าก็มาถวายอาหาร บางท่านก็มาถวายสังฆทาน ถวายจตุปัจจัยเพื่อร่วมสร้าง วัดวาอารามให้มีความเจริญรุ่งเรือง ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ หลายท่านหลายคนที่เดินทางมาจากหลายที่นะคะ ที่มาทำพิธีต่างๆ หลายท่านก็มาทำเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะเป็นมาเจิมกระเป๋านะคะ มาเจิมรถ เจิมรูปภาพมงคลนะคะ เจิมป้ายต่างๆ ร้านค้าร้านขายนะคะ บางท่านก็ให้ปู่อธิษฐานจิตนะคะ ปลุกเสกวัตถุมงคลให้นะคะ หลายๆอย่างเป็นขวัญกำลังใจนะคะ บางท่านก็เดินทางมาขอขมากรรมนะคะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ คุณผู้ชมคะก็ขอชื่นชมยินดีนะคะ กับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ มะลิก็ขอ คุณพระพุทธนะคะ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ณ สถานที่แห่งนี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ มีความสุขนะคะ มีความร่ำรวยนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ และสำหรับโชคลาภหรือลายเซ็นนะคะ คุณผู้ชมคะ หลายท่านนะคะ ถ้าปู่เมตตาให้นะคะ ใกล้วันเดี๋ยวมะลิก็จะลงให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ท่านก็สามารถติดตาม ได้ที่ช่องของมะลิ Channel นะคะ คุณผู้ชมคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้ามีการอัปเดตเรื่องราวนะคะ ข่าวข่าวจากทางสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะมะลิก็จะได้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามนะคะ บางวันก็จะมีธรรมะนะคะ ธรรมะจากปู่นะคะ หรือการตอบปัญหาที่คุณผู้ชมได้ถามเข้ามานะคะ หลายท่าน ก็มีข้อสงสัยนะคะ ก็ได้สอบถามมาทางช่อง YouTube ของมะลิ Channel นะคะมะลิก็จะได้มาเรียนถามปู่นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ แก่ญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ ในเรื่องของโชคลาภก็รอติดตามใกล้วันนะคะ รอติดตามใกล้วันเนาะลายเซ็นนะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รอติดตามนะคะ กระเป๋าที่ปู่เจิมให้กับญาติธรรมนะคะ หลายท่านนะคะ ก็เคยมีโชคลาภตรงนั้นนะคะ ที่จริงปู่ท่านก็เจิมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับญาติธรรมนะคะ แต่ว่าก็คงเป็นบุญหรือว่าเป็นโชคลาภวาสนาของท่านนั้นนะคะ ก็หลายท่านนะคะ ก็เลยมีโชคจากตรงกระเป๋านะคะ ก็เลยรอติดตาม อยากดูนะคะ อยากดูตรงกระเป๋าที่ปู่เจิมนะคะ เดี๋ยววันนี้มะลิก็จะมีมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ดูหลายใบนะคะ คุณผู้ชมคะ ก็มีให้ดูหลายใบอยู่ เดี๋ยวรอติดตามท้ายคลิปนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ เป็นโอกาสอันดีมะลิก็ขอ อนุญาตนะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าวคราวทางสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ เป็นงานบุญที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ กำหนดการนะคะกำหนดการก็จะเป็นวันที่ 29 นะคะ 29 สิงหาคม 2563 ที่ใกล้จะถึงนี่แหละค่ะ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ก็จะมีงานนะคะ คุณผู้ชมคะ จะมีงาน พิธี มีพิธีถวาย ศาลาหอฉันนะคะ มีพิธีถวายศาลาหอฉัน แล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงนะคะ คุณผู้ชมคะ แจ้งข่าวคราวญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ ก็จะมีพิธีบวงสรวง เพื่อระลึกถึง องค์ปู่นะคะ เพื่อระลึกถึงองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ ญาติธรรมเราหลายคนหลายท่านนะคะ ที่อยู่หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะคะ ที่ จะเดินทางมาร่วมทำบุญที่นี่นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ กำหนดการก็คือวันที่ 29 สิงหาคม 2563 นะคะ งานก็จะเริ่ม เวลาประมาณ 7 นาฬิกานะคะ พระสงฆ์เริ่ม บิณฑบาตนะคะ คุณผู้ชมคะก็ แล้วก็จะถวายศาลาหอฉันนะคะ แล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงนะคะ ญาติธรรมทางไกลก็อนุโมทนาเรียนเชิญญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ หลายท่านที่ มีโอกาสนะคะ ก็มาร่วมบุญกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นกระเป๋าที่ปู่เจิมวันนี้นะคะ มะลิก็เลยจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ หลายท่านก็ดูไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ งวดวันที่ 1 กันยา 2563 นะคะ คุณผู้ชมคะ หลายท่านที่ เคยได้โชค จากกระเป๋านะคะ ที่เจิมของตัวเองหรือว่าของคนอื่นญาติธรรมคนอื่นที่มาที่นี่นะคะ ก็ รอติดตามดูมะลิก็มีถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูหลายใบนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ
เบิ่งจากกระเป๋าเจ้าสิใส่ มีดดูว่าอัน
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ จะเดินทางมาทำพิธีต่างๆนะคะ ที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ปู่ท่านก็ ทำพิธีทุกวันนะคะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเวลา 16 นาฬิกาถึง เวลา 17 นาฬิกานะคะ สำหรับท่านที่ เดินทางสอบถามเส้นทางมานะคะ ท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพที่มา ลงสนามบินอุดรนะคะ ก็ขึ้นรถจากแท็กซี่จากสนามบินอุดรไปบขส.อุดรก็ได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นรถจากอุดร มาเส้นอุดรสกลนะคะ เป็นรถตู้หรือ รถบัสก็ได้นะคะ แจ้งพนักงานขับรถว่าลงตรงที่ปากทางเข้ากุดจิกนะคะอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ตรงข้ามปากทางเข้ากุดจิกจะเป็นปั๊มพีทีนะคะ หรือสำหรับบางท่านนะคะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะคะ อยู่เลยอำเภอสว่างแดนดินออกมาอีกนะคะ จนถึงด้านขวามือจะเป็นปั๊มปตท.บงใต้นะคะ เลยมาอีกนะคะ ตรงกันข้ามซอยที่จะเข้ามานะคะ เป็น ปั๊มพีทีนะคะ ปั๊มสีเขียวๆนะคะ ปากทางเข้าเป็นบ้านกุดจิกนะคะ สอบถามรถสามล้อเครื่องหน้าปากซอยก็ได้นะคะ สอบถามว่าไปที่ สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ก็หลายท่านก็รู้จักกันดีนะคะ ก็ขี่ตรงเข้ามา เลยเทศบาลตำบลบงใต้เข้ามาอีกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ